หลังจากที่เราได้เรียนรู้ตัว EasyEDA ไปคร่าวๆแล้วเนาะ เดี๋ยวในวันนี้เราจะมาเพิ่มตัว Component ให้มันครบๆกันนะครับ ด้วยตัว Library tool ตัวนี้ ซึ่งที่ผมจะเพิ่มเข้ามาก็จะเป็นเรื่องของตัว Pin Header นะครับของตัว ICSP เพื่อไว้ทำการอัปโหลดโปรแกรมนะฮะ แล้วก็จะเป็นในเรื่องของตัว Pin Head ตัว I/O ต่างๆนะครับ ขา Analog นะครับ ขาดิจิตอลต่างๆ แล้วก็จะเป็นในเรื่องของตัวคริสตัลนะครับ ให้กำเนิดสัญญาณความถี่นะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ อย่างแรกนะครับ ผมจะขออนุญาตเพิ่มเจ้าตัวคริสตัลขึ้นมาก่อนนะครับ ซึ่งเราจะไปหาอุปกรณ์ต่างๆ มาจากในตัว Library ของทาง LCSC นะครับ ซึ่งด้านซ้ายมือนะครับ มันก็จะมีบอกว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ เป็น Amplifier พวกนี้ก็จะเป็นพวก Op Amp นะครับ ต่างๆนะครับ Differential Op Amp FET อะไรต่างๆนะครับ ซึ่งผมจะหาในส่วนของตัวคริสตัลนะครับ ก็จะมีแบ่งย่อยเป็น Ceramic Resonator นะครับ มีเป็นคริสตัล มีเป็น Oscillator ต่างๆ ซึ่งแต่ละประเภทเนี่ยก็แตกต่างกันออกไปนะครับ อันนี้อาจจะต้องหาข้อมูลพื้นฐานอิเล็กทรอนิกส์เพิ่มเติมกันเอาเองนะครับ ผมจะมาอธิบายเรื่องของที่การใช้อย่างเดียวแล้วกันนะครับ โอเค ผมเข้ามาในส่วนของตัวคริสตัลเรียบร้อยแล้วนะครับ หลักๆผมจะต้องดูในเรื่องของตัวความถี่นะครับ ความถี่ที่ใช้เนี่ยก็คือ 16 เมกะเฮิรตซ์นะครับ ให้เราพิมพ์ที่ช่องความถี่ตรงนี้ได้เลยนะครับ ฟิลเตอร์มันขึ้นมา จากนั้นเรากดที่ 16 เมกะเฮิรตซ์นะครับ แล้วเรากด apply filter แล้วคราวนี้มันจะเหลือผลลัพธ์มาให้ทั้งหมด 100 กับ 3 อัน ซึ่งต่อมาเนี่ยก็จะดูว่าเราจะใช้ตัวถังแบบไหนนะครับ หลักๆในคลิปนี้ที่ผมจะสอนเนี่ย ผมจะพยายามใช้ตัวถังที่เป็น THT นะครับ หรือว่าตัวถังที่มันเป็นแบบขาเสียบทะลุแบบนี้นะครับ ผมเลือกอันนี้เลยแล้วกันนะครับ เลือกเป็นตัวนี้เลย กด place ขึ้นไปเลยนะครับ พอ place เสร็จปั๊บนะครับ ก็เอาไปวางนะครับ ให้ถูกตำแหน่งนะครับ ผมจะวางไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับ จากนั้นนะครับ ตัวต่อไปในวงจร oscillator จะมีตัว capacitor ด้วยนะครับ ซึ่ง capacitor ตัวนี้ผมคาดว่าน่าจะใช้ประมาณ2 picofarad นะครับ เรื่องตัวอันนี้ผมไม่ชัวร์นะ อันนี้ผมอาจจะไปใช้เป็นแบบนี้นะครับ ไปใช้ตัว library ตัวนี้เนาะ ให้เราก็เลือกไปที่ตัว capacitor นะครับ แบบนี้นะครับ ผมจะใช้เป็น ceramic disc chip แบบนี้นะครับ ก็จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้นะฮะ ผมเลือกเป็นตัว capacitance ตัวนี้นะครับ ก็คือ 22 PF นะครับ แบบนี้นะครับ กด apply filter ขึ้นไป จะเหลือ 33 อันนะครับ โอเค ผมก็เลือกมาสักตัวหนึ่งเลยนะครับ อันนี้เขาบอกว่า is under design piece with หมายความว่าตัวนี้นะครับ เขายังไม่ได้เขียนเจ้าตัว schematic หรือเขียนเจ้าตัว footprint ให้เรา เพราะฉะนั้นเราจะไม่สามารถเอาไปใช้ได้ แต่เรายังสามารถ order ตัวนี้มาใช้งานได้อยู่นะ แต่ว่าเราต้องไปเขียน footprint เอาเองนะครับ ผมก็แนะนำว่าให้เราเลือกตัวอื่นนะฮะ ก็ไม่มีเหมือนกัน เราลองหาไปเรื่อยๆก่อนนะครับ คราวนี้ผมหามาหลายอันแล้วก็ไม่มีเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองดูไปเรื่อยๆก่อน ผมอาจจะขอเปลี่ยนเป็นเบอร์อื่นแล้วกันนะครับ เป็น 0.1 ไมโครนะครับ ซึ่งการเปลี่ยนเนี่ยเราจะต้องเคลียร์ค่าเก่าก่อนนะครับ เคลียร์ค่าเก่าก็คือให้เรากดกากบาทตรงนี้นะฮะ แล้วกด apply filter นะครับแล้วเราก็เปลี่ยนเป็น 1 ไมโครก็ได้นะครับ1ไมโครฟาราดกด apply เข้าไป เราลองวางดูนะฮะ โอเค ก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้เราใช้ 2 อันนะครับ วางเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมานะครับเราจะไปดึงตัว net flag ที่เป็นขากาวมาต่อไว้ตรงนี้นะครับ ก็คือจะให้เหมือนกับรูปนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับตัว resonance ตัวนี้นะฮะเป็น X-tail ต่างๆ แบบนี้นะครับ มันจะต่อร่วมขากาวเอาไว้นะครับ โอเค คราวนี้ตัวต่อมานะครับ ตัว ICSP pin นะฮะ ก็จะเป็น pin แบบ 6 แถวนะครับ เป็นตัวนี้นะฮะ ประมาณนี้ แล้วก็อีกอันต่อไปก็คือจะเป็น pin head ของตัว GPIO ต่างๆ เนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบ 8 แถวนะครับ ก็น่าจะมีอยู่ไหม8 แถว ไม่มีไม่เป็นไร ไม่มีเราเข้าไปหาใน library นะครับ ซึ่ง library ตัวนี้ก็ให้เราพิมพ์หาได้เลยนะครับ เป็น pin head นะครับเราพิมพ์ pin เฉยๆ ก็จะขึ้นมา connector ที่ pin head เนาะ เราก็เลือกได้เลยนะครับ เลือกตัว number of row เลือกเป็น 1 นะครับจำนวนแถวก็คือ 1 แล้วก็ระยะ pitch นะครับ ก็ 2.54 นะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ไปเลือกจำนวน connector ก่อนเลยนะครับ number of pin ตัวนี้ผมจะใช้ 8 นะครับโทษที เลือกที่ 8 นะครับ apply filter ก็จะเป็น 8 ขึ้นมานะครับ ผมอาจจะต้องเลือกเป็นตัวเมียนะครับน่าจะมีให้เลือกเป็นตัวเมียอยู่ ไม่เป็นไรครับ อันนี้ผมใช้เป็นตัวผู้ก็ได้นะครับ เหมือนกันครับเลือกมาสักอันหนึ่งนะครับ โอเค เราก็วางไป ซึ่งเราจะใช้ connector ที่เป็น 8 pin เนี่ยจำนวน 2 อันนะฮะแบบนี้ 2 อันนะครับ แล้วก็อีกอันนึงเนี่ยจะเป็น 6 pin ซึ่งเราก็ไปแก้ตรงนี้นะครับ ปิดออก แล้วก็ apply ใหม่ แล้วเราก็ไปเลือกเป็น 6 pin นะครับตรงนี้เลือกเป็น 6 apply ไปแล้วก็เลือกมาสักอันหนึ่งเลยนะครับ แบบนี้ โอเค คราวนี้ต่อมานะครับ มันน่าจะต้องมีอีกหนึ่งช่อง อีกหนึ่งขาที่เป็น 6 pin ตัวนี้ครับตัว power นี่นะครับตัว 6 pin ก็ 6 pin ใช้ 2 อันนะครับ ซึ่งเราสามารถ copy component เก่าได้นะครับ ก็คือกดคลิกที่ component ตัวนั้นนะครับ แล้วกด Ctrl C นะครับ จากนั้นเรากด Ctrl V เราก็จะได้ตัวนี้เอามาใช้ได้เลยนะครับ ประมาณนี้ โอเค คราวนี้เราได้อุปกรณ์มาค่อนข้างครบแล้วนะครับ ก็น่าจะพร้อมใช้งาน เดี๋ยวผมจะทำการจัดวางนะครับ องค์ประกอบให้ถูกต้องเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาทดสอบเดินสายกันนะครับ ก็สำหรับในคลิปนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ